ค่ะ คือตัวนี้นะคะเห็นไหมคะมันจะเป็นสิวที่เป็นลักษณะเป็นไตนะคะแล้วก็จะเริ่มเห็นหัวสีขาวนะคะ คือสิวพวกนี้ค่ะ ถึงแม้บางทีมันจะไม่เห็นหัวอยู่ข้างล่างแต่เราคลำเป็นไตนะคะ มันจำเป็นที่จะต้องจัดการให้หัวสิวออกนะคะ เพราะว่าเวลาหนองที่ปล่อยไว้นานๆเนี่ยมันจะกินเนื้อ อันดับแรกหมอก็จะฉีดยาสิวนะคะ ซึ่งมันจะมีส่วนประกอบของอ่า ตัวยาชาจะทำให้ไม่เจ็บนะคะ แล้วหลังจากนั้นค่ะ เราก็จะเจาะหนองออกนะคะ แล้วแต่สิวแบบนี้ห้ามบีบเองนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นแผลเป็นละค่ะ แต่ถ้าการปล่อยทิ้งเอาไว้ก็เป็นแผลเป็นเหมือนกัน เพราะว่าหนองมันจะกินเนื้อไปเรื่อยๆนะคะ โอเค ถ้าเราเจาะมาเราก็ใช้แรงดันนิดหน่อยค่ะ เห็นไหมเนี่ยจะเป็นหัวสิวแล้วก็หนองที่ออกมา แค่นี้ก็จะทำให้อัตราการเป็นหลุมสิวน้อยลงค่ะ